สวัสดีค่ะวันนี้ MPV ก็จะพามาแนะนำรถบดล้อยางนะคะ เป็น7ล้อยางนะคะคันนี้เป็น SAKAI รุ่น T2 ค่ะ เครื่องอีซูซุนะคะ6สูบเดี๋ยวเราไปชมสาธิตกันเลยค่ะ ใครสนใจก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ได้ ที่เบอร์โทร 0818302909 นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นซีรีส์3นะคะ จะเป็นเครื่องอีซูซุนะ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0818302909 นะคะ ติดต่อหาคุณจิรโรจน์ได้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ